รอยจากสิวที่เราไปบงไปบีบอะไรอย่างนี้ ใช้ cushion ตบแล้วมันยังเห็นอยู่ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ตัวนี้ดู ก็ กดลงไปอย่างนี้เลย จิ้มจิ้ม ปึ๊บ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  เห็นไหมเพื่อปกปิด แล้วเขาก็มีแปรงมาให้ อุ้ยหอม มีแปรงมาให้เราก็ค่อยๆ blend blend ปกปิดรอยสิวที่ดำๆซื้อมาก็คือจะได้ตัวนี้หนึ่ง แล้วก็ได้แปรงด้วยนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งสำหรับคนผิวขาว อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สองผิวขาวเหลือง แล้วก็เบอร์ศูนย์สามสำหรับคนที่มีผิวสองสีนะคะ เป็นเนื้อแปรงแบบนี้ เนียน เลือกสีให้ตรงกับ ผิวของเราได้เลย รอยดำจากสิว ฝ้ากระ เราก็ใช้แค่คอนซีลเลอร์ในการปกปิด ก็แต้มๆไปแบบนี้ ค่อยๆแต้ม นี่ปกปิดเฉพาะจุด ค่อยๆ blend เกลี่ยๆเนื้อดีมาก เรียบร้อยแค่นี้เลย ไม่เห็นแล้วค่ะคุณแม่